You can say sit down ลูก Daddy. นั่งลง Daddy can speak นั่งลง
หมอบลง
โอ้ หมอบลงอีกอะ
หมอบ หมอบ หมอบ
ยืนขึ้นว่ะ
ลุก บิ๊ก
ลงมา
มาเลย
ลงมาเลย เอา ไปหาปุ้น ห้อง
ตี้ป้อซื้อลูกชิ้นมากับอันเนี้ย งั้นอันเนี้ย
Daddy, you can say มานี่ มานี่
มานี่
Daddy, you can say หมอบลูก Daddy หมอบ
หมอบ หมอบลง
หมอบ
เพราะมันจะฟังเสียงแจ็คกี้ออกก็หา
จ้า ฟัง มันฮู้ว่าหมอบ
Daddy, you can look, speak look.
ลุกมานี่
ลุก
มานี่
ลุก โอเค
ลุก
บิ๊ก
ลุก อ่ะ บอกแจ็คกี้เดิน
บ่
อ่ะ บอกแจ็คกี้เดิน
บิ๊ก มา
You walking. Look, look, Daddy.
อ่ะ บิ๊ก ลงมา
Daddy say speak หมอบเหรอ Daddy say.
I not understand.
When say หมอบ is mean down.
หมอบลง
Lay down. เออ มันก็หมอบแต๊นะหึ่งเนาะ เออ มันก็ลวกอยู่เนาะ
บอกหมอบ หมอบเลย
จื้อหยังก็บิ๊กไบท์อีกอะ
บิ๊กไบท์
บิ๊กไบท์
เจ้าบิ๊กไบท์
บิ๊กไบท์
Come here. Daddy, you can say มานี่ มานี่ Come here. มานี่
มานี่
มานี่ ก็ฮ้องมันบ่อยๆ ก็มานี่ มานี่อีกอะ
มานี่
<laughs> ผ่อนะ เงาสรุปแล้วบ่ฮู้เรื่อง